ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลามาแล้วโอกาสมาแล้วโอกาสที่จะเป็นเจ้าของกิจการใน PTT Station สนใจเช่าพื้นที่ค้าปลีกในสถานีบริการ PTT Station ในจังหวัดสงขลาอย่าพลาดเลือกทำเลที่ใช่แล้วติดต่อไปได้เลยทั้ง ห้า สาขา PTT Station บริษัท ระโนด เอ็น จี วี จำกัด PTT Station สาขาเทพา PTT Station สาขานาหม่อม PTT Station สาขาสนามบินหาดใหญ่ PTT Station หจก.ฮุยบริการปาดังเบซา ดู location ทั้ง ห้า สาขาในแคปชั่นข่าวได้เลย ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับนี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่ทีมกู้ภัยในพื้นที่จะโหนงอำเภอจะนะนะครับช่วยกันจับหมูที่หลุดจากฟาร์มสมคิดชัยบุญแก้วในพื้นที่หมู่เจ็ดบ้านปลายเหมืองตำบลจะโหนงอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาซึ่งฟาร์มหมูถูกน้ำท่วมมีหมูอยู่ในคอก สี่ร้อยแปดสิบ ตัวโตเต็มที่เตรียมจับขายได้แล้วครับล็อตนี้ราวๆสี่ล้านยังมีอาหารหมูที่เพิ่งลงอีก สามแสน กว่าครับยังไม่รู้ว่าจมน้ำไหมแต่ว่าน้ำมันท่วมฟาร์มครับหมูก็ต้องลอยคออยู่ในฟาร์มหลายตัวก็หลุดลอยมากับน้ำทีมกู้ภัยซึ่งเอาเรือท้องแบนไปเวียนเวียนดูเมื่อคืนนี้ครับก็พบหมูหลายตัวลอยอยู่ในน้ำครับก็ช่วยกันจับช่วยกันลากขึ้นมาคือหมูมันไม่รู้หรอกครับว่าคนมาช่วยมันไม่รู้ครับว่าเขากำลังทำอะไรกันมันก็ดิ้นหนีอย่างเดียวครับปล้ำกันเหนื่อยครับดูสิครับคือตอนนี้เส้นทางหลักทั้งคนทั้งรถเข้าไปถึงในคอกนี่ไม่ได้เลยครับน้ำยังท่วมสูงเมื่อคืนนี้มีเรือท้องแบนของหน่วยงานในท้องถิ่นครับลำหนึ่งที่เสร็จจากภารกิจช่วยเหลือชาวบ้านก็ออกมาช่วยๆตรวจตรวจพื้นที่รอบๆฟาร์มหมูนะครับก็พบหมูลอยมาหลายตัวครับช่วยกันจับได้สิบกว่าตัวตายไปก็มีครับ สามสี่ ตัว คือตอนนี้นี่การเข้าไปขนย้ายหมูออกจากคอกนี่เข้าไม่ได้เลยต้องรอให้น้ำลดมากกว่านี้ครับแม้รถใหญ่ที่จะมาช่วยขนหมูนะครับก็เข้าไม่ได้ต้องถอยเจ้าของฟาร์มกำลังลุ้นครับลุ้นอย่างหนักครับขอให้น้ำลงเร็วๆไม่งั้นจบเลย ขอบคุณทีมกู้ภัยเมื่อคืนนี้นะครับที่ไปช่วยจับหมูส่วนชาวบ้านแถวๆนั้นนะครับถ้าไปพบหมูลอยน้ำมาช่วงนี้ครับก็ช่วยจับช่วยแจ้งเจ้าของก็ได้ครับสงสารเขานี่ไม่ใช่ลาบลอยนะครับไม่ต้องเอาไปทำลาบหมู เดี๋ยวไปดูภาพเมื่อคืนนี้นะครับว่าการจับหมูนี่แม้จะจับได้หลายตัวแต่ว่ามันไม่ได้หมูเลย ไปมา ดึงเลยดึงเลยนะ
น้ำจนกองหลายเดียว ดูใจไม่รู้สวยอย่างไรเลยไม่ดูเลยมันเดือดร้อยล้างเลยลูก เวลาเราพ่อตายก่อน เส้นอันนี้กินปลาแซลมอนลาวเอาไป ไป ตายเลยเส้นอันนี้ไปกินปลาแซลมอนไปเอาไป
อืม
ไป ไป
มันมันไม่นั้นเลย มันไม่ปะ <laughs> เอาไปติดเลยดู
เลี้ยงพี่พี่ ราย ลงมาต้องไม่ต้องยาไปเลยนะ ล้างมือล้างมือ ไม่ตัดแล้วไม่ชอบตัดแล้ว